สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเจอกันอีกครั้งครับวันนี้ก็ ออกขี่มอไซค์หาที่กางเต็นท์อีกแล้วนะครับ วันนี้เป้าหมายของผมอยู่ที่ผาแลเลเลยครับ จริงๆเนี่ยคือพอดีเห็นทางเพจเขาโพสต์เกี่ยวกับ ช่วงวิกฤตโควิดที่เปิดร้านครั้งแรกนะครับก็พอดีผมมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีแบบเหมือนแบบ กับเพื่อนๆนะฮะกลุ่มนักดนตรีเล่นลาน ผาแลเลครั้งแรกนะครับวันที่เขาเปิดลานพอดีก็เลยเห็นเขาโพสต์แล้วก็เลย คิดถึงความหลังครับ <laughs> คิดถึงเพื่อนคิดถึงบรรยากาศวันนั้นครับวันนี้ก็เลย อยากจะไปกางเต็นท์นะครับแต่วันนี้ก็ ไปคนเดียวครับเพื่อนๆ หลายๆคนแยกย้ายไปหลายๆที่กันนะครับ ผมก็ขับมาคนเดียววันนี้ ไม่ได้ไปกับเพื่อนๆเขา ไป ซึมซับบรรยากาศนะครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปคือมันเป็นเหมือน คอนเสิร์ตเล็กๆจุด meeting ของเรานะครับที่ เล่นดนตรีกันเสร็จแล้วก็ ผมก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับเพราะตอนนั้นวิกฤตโควิดร้านอาหารร้านผับบาร์ปิดหมดผมไม่สามารถเล่นดนตรีได้นะ ผมก็เลยต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับวันนี้ สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาปกติแล้ววันนี้ก็เลยกลับไปซึมซับบรรยากาศ ความหลังกันหน่อย เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศ ระหว่างการเดินทางเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามเก็บ บรรยากาศ สบายๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
I gave and gave all I have. I gave and gave until nothing was all I have. For a while, forever young. I now I make a pilgrimage to Save my soul. And I am the only one. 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 I gave and gave all I have. I gave and gave until nothing was all I have. And I am the only one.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 
ผมมากางเต็นท์ เรามีคนมากินกาแฟด้วยมีร้านกาแฟด้วยนะ จะจอดตรงนี้แล้วกัน จอดก่อน จอดไม่รู้ว่าข้างล่างมันเอารถลงได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปดู ผม ขอเขาล็อกไว้ด้านล่างนะ ผาแลเล วันนี้จะรอดฝนไหมนะครับคือผมมาจองข้างล่างไว้อ๋อมอไซค์น่าจะลงไปได้นะ มีเต็นท์สองหลังข้างล่างไม่รู้เต็นท์เช่าหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน อะไรนะ ไม่มีใครเลยเหรอเมาเลยเหรอ เห็นสองเต็นท์ข้างล่างนึกว่า
เขาเช่าแต่ว่ายังไม่ได้เก็บ
อ๋อ นี่มาหาได้เลยนะครับนี่คือเจ้าของคนสวยของเรา <laughs> เห็นโพสต์โอ้โหคิดถึงบรรยากาศวันนั้นไงก็เลยอยากมา มอไซค์มันลงข้างล่างได้ใช่ไหม จะลงไปจอดข้างล่างกัน อันนี้มีคาเฟ่แล้วเดี๋ยวพาเดินดูข้างบนก่อนนะครับนี่เลยวิว แจ่มๆด้านบน สวัสดีครับ หรือว่าเราจะมากางข้างบนดี <laughs> บรรยากาศโคตรฟินเลย มานั่ง enjoy กาแฟ วิวสวยๆ กันได้นะครับ เดี๋ยวผมลง ไปดูพื้นที่ ที่ผมจะกางเต็นท์ก่อน ผมเลือกวันนี้ผมเลือกโซนด้านล่างนะครับ ไม่มีใครมาเลยเจ้าของร้านบอก ผมมาคนเดียวเลยผมเหมาเดี๋ยวเดินไปดูกันว่า เอามอเตอร์ไซค์ลงไปได้ไหม กลัวแบบหัวทิ่มลงไป นู่นนะกูดูก่อนว่ามันลื่นไหม นี่ดูวิวข้างหน้าสิทุกคน ค่ากางเต็นท์150เองนะ ดูวิวดิ โอ้โหแม่เจ้า <laughs> ถ้าฝนไม่ตกวันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมากนะ เฮ้ยตรงนี้มีเตาด้วยเหรอให้ก่อไฟเท่ว่ะทำไว้ให้ด้วย เจ๋ง อันนี้เต็นท์ให้เช่านะ ปลั๊กไฟไม่ถึงนะครับทุกคน ผมคงจะเอาตรงนี้แหละ ใกล้ๆปลั๊กไฟใกล้ห้องน้ำด้วย ลมลื่นดีโอเค เดี๋ยวไปเอารถลงมาก่อน ต้องค่อยๆลงนะครับตรงนี้ใช้เกียร์ต่ำนะ เพราะไม่งั้นเราจะลงไปข้างล่างเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา ขนของ ลงกางเต็นท์สักหน่อยดีกว่า เผื่อฝนจะมา
นั้น
วันนี้ในหัวผมมาหาครับ เต็นท์นี้เอาไว้
เดี๋ยวต้องบอกมาดามก่อน
ดิครับว่ามีอะไรไหม โอ้หนาปึ๊กเลยนะเนี่ย
ร้อนพี่เต็นนี้
ร้อนมากเลยเต็นท์หน้าหนาวปะเนี่ย
เต็นตายนะเต็นเนี้ยพี่
<laughs> เฮ้ยมัน มีลานข้างล่างนี่นะ มันนี่ไงเห็นเขาโพสต์วันก่อนเขาโพสต์ไอ้วันเด็กที่ผมมาเล่นดนตรีที่นี่ไงวันโควิดนี่คือมาเปิดร้านให้เขาไง
ฮะ อ่า
เขาโพสต์คิดถึงบรรยากาศนั้นก็เลยเอามาสักหน่อย
อืม นะ
<laughs>
งานที่อยู่นี่นี่มาคนเดียวพี่ไม่มีใครตามมา
ไม่มีเลย
รอสุดยอด
เห็นเขาโพสต์แหละแต่ก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็มาหา
มาที่นี่ดีใกล้ดี
เก็บบรรยากาศสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ห้องน้ำดี กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำดีครับ มีกาแฟให้กิน มีที่นั่งชิล ห้องน้ำสะอาด แยกชายหญิงนะครับ อาบน้ำได้นะครับ นี่โอ้ยดูวิวห้องน้ำนี่ อลังการ กางเต็นท์เสร็จแล้วพี่เอ็กซ์มาดูคอนเสิร์ตนะครับ ก็เลยมาเยี่ยมเยียน นี่
ถอนหญ้าทางเข้าบ้านก่อน
ถอนหญ้าทางเข้าบ้านก่อน จะ <laughs> ได้ไม่รก เฮ้ยพี่เอ็กซ์มา
กินอะไรไหมพี่เนี่ย สั่งกาแฟกินไหมเนี่ย
สั่งอยู่เขาไม่รู้สั่งเสร็จยัง
ใช่ไหม
สั่งไปแก้วนึงเมื่อกี้คนเยอะ ไม่รู้เสร็จยังนะเดี๋ยวไปถามดูก่อน พี่เอ็กซ์เอาอะไรอ่ะ
สั่งเลยครับกาแฟส้ม
อ๋อสั่งแล้วเหรอ แรกว่าจะเอากระทะมาทำกิวไอ้สเต็กกิน
นะ
ใส่รถมาไม่ได้ <laughs> กระทะใหญ่เกิน โอ้เซ็งเลย ก็ว่าไปซื้อพี่คันย่าสักนี่มา ได้ย่างชิวๆนั่งชมวิวฟังอภิรมย์ตรงนี้ไง
ได้ยินไหมพี่ผมว่าได้ยินนะได้ยินไหม
ได้ยิน ได้ยิน เดี๋ยวไปเอาซอฟเฟลกัน
พี่ซิ่งนะครับนี่คือเบื้องหลังการตั้งแคมป์โดยที่ไม่รู้สึกว่ายุงกัดนะครับผมก็ทำอย่างนี้นะครับ
ให้ฉีดดีด้วยให้ฉีดให้หลังให้หน่อยฉีดหลังให้หน่อย
นี่
ฉีดเลย ฉีดที่เสื้อเลย มันทะลุหลังเลย
<laughs>
มันโหดมาก ยุงเขายุงมันร้ายกว่าเสือ
ใช่ใช่เลี้ยงไว้ดุมากครับนี่
บางเวลาก็ปล่อยออกไปเล่นบ้างอย่าเลี้ยงไว้เยอะ
จะจับผูกแล้วแต่ว่าจับไม่หมดทุกตัว
เอามาคั่วนี่เป็นกับแก้มนี่
นี่
มาหาได้นะครับใครอยากมากางเต็นท์ใช่ไหมโปรโมทหน่อยแล้วเป็นพิธีกรให้ก่อน
ใช่ครับ ใครอยากมานะครับผมกางเต็นท์นะครับผม
ติดต่อใครก็ต้องติดต่อใครฮะ
ต้องติดต่อคนนี้เลยครับ ทางเพจผาแลเลเลยนะครับผม
ชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
มี คนนี้ชื่อน้องหนุ่ยนะครับผม เวลาโทรมาก็น้องหนุ่ยนะครับ
น้องหนุ่ย นี่ผมมาเปิดคอนเสิร์ตที่แรกเลยนะที่นี่นะ
มันเป็นแบบนี้ไหม
น้องหนุ่ย
ใช่แต่ตอนนี้ จอมันดับแล้วครับพี่ผมทำยังไงครับ
ไม่เป็นไรมันอ่านของมันอยู่
อ๋อ
เท่าไหร่
นี่นะครับผม ก็จะมีนักดนตรีนะครับผมมาเล่นเรื่อยๆเวียนเวียนมาผัดกันมาหลายคนนะครับผมดูวิวนะครับทุกคน
เราถ่ายทีเดียวเราไปตรงไหนก็
ที่นี่ใครสนใจก็เย็นๆเดี๋ยวก็จะมีนกเงือกวิ่งมานะครับผม
โปรโมทวะโปรโมทร้านตัวเองเสียเลยเหรอ
เย็นๆใครอยากดูนกเงือกมาได้เลยนะครับผม
ตอนนี้ก็ได้ช่วงเวลา slow life ของผมนะครับ โอ้เมื่อกี้งัดขาพัดลมแรงไปหน่อยหักเลย บ้าจริงเชียว นั่งจิบกาแฟดูอยู่ บรรยากาศยามเย็น หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียว เหมาลาน ว่าจะทำอะไรกินก็ยังไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่ ก็นั่งจิบน้ำอมฤตไปเรื่อยๆ จักหน่อย อยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะบอกกับผู้ใด ก็บอกกับกล้องนี่แหละ พอได้ม่วน แต่บรรยากาศฟีลลิ่งมันอยากหยุดเวลา <laughs> เฮ้ย ชิล ชอบจัง ไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศโคตรฟิน ข้างล่างดูแสงไฟดู ตอนนี้ยังเห็นวิวทะเลอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามืดมาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เห็นแต่แสงไฟ แต่วันนี้มีคอนเสิร์ตอภิรมย์เนี่ยอยู่ข้างล่าง เพื่อนก็โทรมาชวนอยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอชิวๆ ไปเรื่อยๆ แล้วกันนะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ดูสภาพนะครับ เนี่ย โอ้ แดดร้อนมากครับ อยู่นานไม่ได้นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมานะครับ ที่ผาแลเลนะครับ บอกเลยว่า บอกคำเดียวว่าฟินมากครับ ถ้าไม่มีฝนนะ แต่ตอนนี้คือร้อน เก็บเต็นท์เสร็จ โอ้ ดูเหงื่อ สภาพแบบ โอ้โห ร้อน ร้อนมากๆ ครับ นี่ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ